สวัสดีค่ะ จะมาบอกเล่านะคะประสบการณ์นะคะของการ ที่เรามีความศรัทธาแล้วก็ปฏิบัตินะคะ ปฏิบัติถวายเป็นพุทธบูชานะคะ ด้วยใจที่มุ่งมั่นนะคะ แล้วก็มีความเพียรอย่างน้อยเราก็สวดมนต์นะคะทุกวันจิตเรามันก็จะมีสมาธินะคะ ถ้าเรา ถ้าจิตเรามีสมาธิมีพลัง ก็เราจะอธิษฐานอะไรหรือขอพร ก็มักจะสำเร็จนะคะ โดยส่วนตัวแล้วอะ จะจะเกิดขึ้นบ่อยมากเลยค่ะ ก็คืออยากจะ แชร์ประสบการณ์นะคะ ว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องจริง ถ้าจิตเรามีพลังนะคะ แล้วถ้าเราเป็นแบบคนดีแบบคิดดีทำดีพูดดีด้วยกายวาจาใจเองนะคะ พยายาม คือ เราจะสำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนานะคะ ก็ อย่างเมื่อวานเนี้ยเราไปงานใช่ไหมคะ เราไปงานสัมมนาสี ที่เราได้ทำธุรกิจอยู่อะ แล้วเราก็ไปเขาก็มีการแจกรางวัลนะคะ แบบมี สร้อยคอทองคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกมันก็มีทองคำครึ่งสลึงก็แปดรางวัล ทองคำหนึ่งสลึงนะสองรางวัล แล้วก็นาฬิกาวอทอะ Apple Watch อะค่ะ ก็สองรางวัล แต่ แปดรางวัลแรกอะเราก็ไม่ได้ แต่เราก็ไม่ได้มองตรงนั้น เรามองเราอะ มองรางวัลแปดพัน แปดพันนะคะ เพราะว่า เราอะ ก็มองเราก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าเออขอให้ลูกได้นะ ลูกจะเอาเงินตรงนี้ไปทำบุญ พอดีเป็นเจ้าภาพกฐินอยู่ เราก็คิดงี้ พอเขาก็บอกว่าเขากำลังเริ่มเริ่มเริ่มจะหมุนวงล้อแล้วนะ เพราะว่ามันก็มีร้านค้าเยอะมาก แล้วช่องรายชื่อแต่ละช่องมันเล็กมาก เราก็ ตั้งจิตอธิษฐานหลับตา เราก็แบบสวดมนต์อะไรเงี้ย ขอพรอะไรเงี้ย แล้วอยู่ๆพอเขาหมุนเสร็จมันก็มาตรงกับที่ร้านชื่อร้านเราพอดีเลย ทั้งๆที่เรากำลังหลับตาแล้วอธิษฐานสวดมนต์อยู่ลูกสาวก็แบบมาสะกิด มาเขย่าแม่แม่ได้ร้านเราแล้วร้านเราได้ได้แล้วอะไร คือก็ได้รางวัลรางวัล แปดพัน บาทนะคะ ที่ที่เราตั้งใจไว้อยากเอาไปทำบุญ อันเนี้ยคือมันก็อัศจรรย์นะคะ หลายๆครั้งไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียว มันเกิดอัศจรรย์อะไรกับเราเยอะหลายๆครั้งหรือว่าอะไรแบบนี้ เราก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เราเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านก็ดูแลเรา แล้วก็คุ้มครองเรา แล้วก็สิ่งไหนที่เอ่อสมควรที่เราจะได้ก็คือได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือถ้าเราเราตั้งจิตอธิษฐานอะไรก็ต้องคืออาจจะได้แบบตามสมเหตุสมผลของเราที่เราได้ปฏิบัติมาประมาณนี้ เราก็ขอขอบคุณบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พยดาฟ้าดิน ทุกชั้นฟ้านะคะ สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน พระอินทร์พระพรหม ท้าวสยามเทวาธิราชนะคะ บารมีขององค์สมเด็จพระทุกๆพระองค์นะคะ ราชวงศ์จักรีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะอธิษฐานจิตไปอะค่ะ เราก็อยากจะแชร์ประสบการณ์นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนปฏิบัติธรรมอยู่ในศีลในธรรมคิดดีทำดีสวดมนต์อย่างน้อยเราก็สวดมนต์ทุกเช้าทุกเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้พลังจิตเรามีนะคะ แล้วก็จะให้เรามองเห็นสิ่งที่เอ่อเห็นตามความเป็นจริงนะคะ เห็นความจริงอันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ตรัสสอนเรานะคะ ขอขอบคุณค่ะแชร์ประสบการณ์